เอาเฮ้ยค้าง
ฮะ ออกไป โอ๊ย
โยมค้างใจ
ค้างไปหัวมาจากบ้านกู
เกิดเรื่องแล้วเจ้าคะ
โยมใจเย็น ไปถีบยังไงเลยเนี่ย คอย ตื่นคอย คอยลูกมึงทะเลาะกันแล้วคอย เฮ้ย คอยตื่นก่อน
อีกค้างอีกคึกกูนึกว่าใคร ออกไปไกลๆแม่กู กลับมาบ้านนาหรือจะมาดักดู รถเก๋งมึงอยู่ที่ไหน ไม่มีทองใส่ใหญ่เท่าโซ่ ไม่มีวันโว มีแว่น มีแต่น้ำตากลับมาหาอีแตน ในรถกาเลนเมื่อไร ร้องไห้กลับมาเรียกหาแม่อีกครั้งมึงเลิกตอแหล เมื่อไร ออกไปเดี๋ยวนี้เลย
คอย
ไปหัวไปจากบ้านกูไปหัวไปช้าง
คอยเอ้ย
พี่ใจเย็นๆนะพี่นะ
คอย
อย่าตีกันพี่
คอย
กูร้องบอกพี่ครับอย่าทำน้ำค้างเห็นใจ เธอบ้าง อย่าบ่น
ใจเย็นๆพี่
น้ำค้างหมดค่า
มันก็เป็นน้องพี่นะ
ราคาของคน เห็นใจหน้ามน ได้ไหม ยกคนอื่นให้เขาเขาอายยกให้ทำไมกันเล่า ยกให้ไอ้คุณไอ้คุณนั่นเอา ไม่อาย
คอย เขาเริ่มทะเลาะกันแล้วเนี่ย
ใส่หัวไปบ้านกู
มึงมีประกันปะเนี่ย
มองภาพแล้วไหลหัวใจตลอดอกแทบระเบิดหน้าวะ
เฮ้ย ว้า เฮ้ย เออเออ ว้า
ไอ้
ว่า
อีชิบหายเดี๋ยวก็ลำโพงทับตายตามยายคอยหรอก
ว่า
อีเวน
ว่า คน
อะไรพี่
เดี๋ยวคอยหาแล้ว คอยหายไปไหน
อะไรของมึงอีควร
จะโมโหอ่ะ
อ่ะ นี่ นี่นี่
อ่า
นี่ ยายคอย แกเป็นผีแกไม่ต้องกลัว โอ้โห แล้ว
โอ้
เฮ้ย
ย
ตกใจหมดเลย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวหลวงพี่
หลวงหลวงพี่ไปไหน
หลวงพี่เจ้าขา
หลวงพี่
บ้า
จ้าเอ๋
เขามีเรื่องอะไรกันแล้ว
ไปไหนเจ้าคะ
ฮะ
ไปไหนเจ้าคะ
มันนอนในโรงเย็น
หลวงพี่จะมาตกใจอะไรล่ะขึ้นมานี่
หลวงพี่
ที่หายใจไม่ดีนึกว่าพวกเครื่องระเบิด
ขึ้นมา
เดี๋ยวแล้วแล้วอีเจ๊กูล่ะ ไปไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าว
ออกออกไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ติดศีลหลวงพ่ออยู่ข้างใน ศีลหลวงพ่อเป็นพวงคาอยู่
ออกออกมา
หลวงพ่อ
เดี๋ยวผมออก
หลวงพ่อมุดไปค่ะ
เอาถึง
โอ้ยพี่ขอดพี่ขอดก็ว่าไปนะว้า หลวงพี่พี่ขอดตายยายคอยฟื้น
ฮะ
ทำยังไงเจ้าคะ
ไอ้นี่ตายอย่าขอให้ฟื้น
เจ้าค่ะ
นิมิตหมายอันดีตื่นมาก็ดีแล้วมึงถามแล้วเขาทะเลาะเฮียอะไรกันอยู่เนี่ย
แล้วมึงไปเอาของใครเขามา
เอามาช่วยงานนะ
อีเวนของใคร
ตอนนี้ช่วยเอาช่วยเอาไปคืนเจ้าของเขาก่อนมึงอะ
มึงเป็นอะไรอีควร
อะไรนะพี่ฉันแค่โมโหเฉยๆร้องดังไปได้ไงเล่า
มึงร้องดี
ร้องเบาๆพักเป็นคนหำอ่อน
หลังอ่อน
เออเบาๆหน่อย
ร้องเบาๆ
มองภาพแล้วไหลหัวใจตลอดอกแทบระเบิดดังบึ้ม
เออ
อีกครั้งมันตา น้ำตาซึมพี่คุณกับลืมแล้วไหล พี่คุณกับลืมแล้วไหล ไม่รักสมควรเอาไปเป็นคู่ หลอกให้ขายลูกหมูทำไม
ไปเลยอีกคนช้างกูกลับมาแล้ว
มันใช่เวลามาทวงกันไหมนะ
เอาลูกหมาไปก่อนในวัดน่ะ
ขอยกมือกราบแทบเท้า ที่น้องพาเรา ดื้อรั้น อย่าเสือกอย่าใส โปรดได้สงสารโปรดฟังคำขานคำเคย พี่ไม่เมตตาจะด่าหรือตี ขอเพียงให้พี่ อภัย
ใจเย็นๆนะพี่ขาว
ทำไมคะ พี่ขาว
ไอ้สัตว์ที่หาย ออกไป ขอร้องเลยพี่อย่าเลยนะ ออกไปอีกครั้งอีกครั้งคบไปลงนรก เธออีกครั้ง
ฉันขอโทษนะพี่นะ
ที่นี่สวรรค์ ไม่มีที่ว่าง มึงอย่ามาวาง กราบไหว้ ยกดาบพิฆาตไม้ตัดคอ เลิกเถอะเล่นต่อ ค้างตา
ลิเกก็สุดที่ครับเวลาการแสดงแล้วหมดลงพอดีนะครับ
ย
ครับพรุ่งนี้พบกับดอนราชสีห์นะครับสองวันนะครับ สิบหกสิบเจ็ดพบกับดอนราชสีห์นะครับ
สองเทพบุตรสุดที่รักขอกราบแทบตักรักใคร ขอบคุณแฟนๆแทนใจ คุณนะคุณนาย นับถือพอสิ้นคำกลอน อ่อนหวาน ขอเพียงรางวัล ปรบมือ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
วันนี้วาจาได้เป็นสุภาพกล่าวประทานอภัย
เดินทางกลับ
แสดงไม่ถูกใจขอโทษ ต้องแสดงมีความดีบ้างเพราะเอาท่านเจ้าภาพนะครับคณะกรรมการนะครับผู้จัดที่น่าโทษทรัพย์สินและกระเป๋าสตางค์กุญแจบ้านกุญแจรถโทรศัพท์มือถือนะครับว่ามีอะไรหล่นหายหรือไม่นะครับถ้าหายแจ้งให้ทราบ